Motion Elements. Motion Elements.
สวัสดีครับนักเรียน พบกับคุณครูอารมณ์ช่วยเรืองอีกแล้วนะครับ กับการสอนออนไลน์ด้วยวิดีโอการสอน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการดูแลรักษาระบบหายใจนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ร่างกายของเรา โดยมีวัตถุประสงค์การเรียนรู้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติการดูแลรักษาระบบอวัยวะของร่างกายของตนเองได้ถูกต้องนะครับ เพื่อให้การเรียนรู้ประสบความสำเร็จมากที่สุด ครูขอให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามขั้นตอนในการเรียนรู้ดังนี้นะครับ 1. ชมคลิปการสอนตั้งแต่ต้นจนจบ 2. เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำใบงานหรือการบ้านนะครับ 3. ทำใบงานและการบ้านจนเสร็จนะครับ แล้วก็เก็บไว้ส่งในโรงเรียนเปิดภาคปกตินะครับ และ 4. ศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนหรือจากแหล่งความรู้อื่นๆ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับ ครูหวังว่าพวกเราคงพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะครับ ขอให้พวกเราทุกคนได้เรียนรู้หรือดูคลิปนี้อย่างมีความสุขนะครับ พร้อมกันแล้ว เราไปชมคลิปกันเลยครับ
ระบบหายใจ การดูแลรักษาระบบหายใจ
เมื่อกล่าวถึง
ระบบหายใจ นักเรียนจะนึกถึงอวัยวะใดเป็นลำดับแรก เพราะอะไร การดูแลรักษาระบบหายใจ วิธีการดูแลรักษาระบบหายใจ มีหลายวิธีดังนี้ วิธีดูแลรักษาระบบหายใจมีดังนี้ 1. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะการออกกำลังกายนั้นช่วยให้ปอดแข็งแรง มีระบบหายใจที่ดี และเพิ่มการรับแก๊สออกซิเจนของร่างกายอีกด้วย 2. ไม่สูบบุหรี่ และไม่อยู่ในบริเวณที่มีควันบุหรี่หรือควันพิษ เพราะร่างกายถ้าได้รับควันบุหรี่หรือควันพิษบ่อยๆ จะทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจได้ สำหรับโรคระบบทางเดินหายใจนั้นก็ได้แก่ โรคภูมิแพ้ โรคถุงลมโป่งพอง และโรคมะเร็งปอด เป็นต้น 3. ไม่ถอนขนจมูก เนื่องจากขนจมูกมีความสำคัญในการช่วยกรองฝุ่นละอองและเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ระบบหายใจได้โดยง่าย นอกจากนี้ควรดูแลรักษาความสะอาดของจมูกอยู่เสมอ การล้างจมูก เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ล้างจมูก น้ำเกลือความเข้มข้น 0.9% หาซื้อได้จากโรงพยาบาลหรือตามร้านขายยา ถ้วยสะอาดสำหรับใส่น้ำเกลือ กระบอกฉีดยาพลาสติกขนาด 10-20 ซีซี ไม่ใส่เข็ม ภาชนะรองน้ำจมูกและเสมหะ กระดาษทิชชู่ สำหรับวิธีการล้างจมูกนั้น ล้างมือให้สะอาดก่อนเป็นอันดับแรก เทน้ำเกลือใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ใช้กระบอกฉีดยาดูดน้ำเกลือจนเต็ม ฉีดน้ำเกลือเข้าไปในจมูก สำหรับวิธีการฉีดเข้าไปนั้น ก้มหน้าเล็กน้อย หรืออยู่ในท่าที่ศีรษะตรง สอดปลายกระบอกฉีดยาเข้าไปในรูจมูกข้างที่จะล้าง โดยวางปลายกระบอกฉีดยาชิดรูจมูกด้านบน หายใจทางปากหรือกลั้นหายใจ ฉีดน้ำเกลือเข้าไปในจมูก จนน้ำเกลือและน้ำมูกไหลออกทางปาก หรือไหลย้อนออกมาทางจมูกอีกข้าง สั่งน้ำมูกพร้อมๆกันสองข้าง บ้วนน้ำเกลือหรือน้ำมูกส่วนที่ไหลลงคอ บ้วนเสมหะในคอออก ทำซ้ำหลายๆครั้งในแต่ละข้างจนไม่มีน้ำมูกออกมา 4. ไม่สวมเสื้อที่รัดตึงจนเกินไป เนื่องจากการสวมเสื้อผ้าที่รัดตึง จะทำให้อึดอัดหายใจไม่สะดวกนั่นเอง 5. ถ้าไม่จำเป็นอย่าหายใจทางปาก เพราะเป็นการหายใจที่ไม่ถูกวิธี อาจทำให้ได้รับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย 6. รักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ โดยเฉพาะเวลานอน เนื่องจากจะช่วยป้องกันโรคไข้หวัด โรคปอดบวมได้ การดูแลรักษาระบบหายใจอย่างถูกต้องนั้น มีความสำคัญต่อสุขภาพ การเจริญเติบโต และพัฒนาการของร่างกาย ข้อควรระวัง ถ้าเราขาดการดูแลรักษาระบบหายใจแล้ว ย่อมเกิดความบกพร่องของกระบวนการหายใจ
เป็นไงล่ะครับนักเรียน สื่อการสอนของครูที่นักเรียนได้ชมจบไปแล้ว ครูหวังว่านักเรียนคงมีองค์ความรู้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ครูตั้งเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการสรุปองค์ความรู้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครูจึงได้เตรียมใบงานมาฝากให้นักเรียนได้ปฏิบัติหรือได้ทำกันด้วยนะครับ นี่คือใบงานหรือการบ้านนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนได้อ่านคำชี้แจงหรือคำสั่ง แล้วก็ได้คัดลอกใบงานนี้ทำลงในสมุดวิชาสุขศึกษานะครับ เมื่อทำเสร็จแล้ว ก็ขอให้เก็บเอาไว้ส่งให้กับคุณครูในวันที่โรงเรียนเปิดเรียนปกตินะครับ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นักเรียนคงจะเรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูอารมณ์ช่วยเรือง ต้องขอยุติการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Ocean Elements.